เมื่อหนูรู้ตะกากมากเลยกินของก่อน
ไม่หรอก
ไม่หรอก ความจริงใจอยู่ตรงไหนวะ
ไงเมื่อคืนเป็นไงบ้าง เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
เลีย อุ้ย
เฮ้ยเราดูรายงานสดตลอดนะ
อ่า
อ่า
เขาร้องครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งแต่ร้องเร็ว เร็วกว่าเวลา
สภาพตรงนั้นแบบว่าแต่ละคนอย่างกระตาขนอะ
เปรี้ยมาก
เมา
เป็นแฟนด้อมที่ขี้เมามากเลย
อ่ะนี่
ได้เหรอ
มีแต่คนเต้นแล้วหน้าแดง
จริงเหรอ
หน้าแดงกว่าบ้านกันไปแถวเลยนะ
คนเยอะไหมเอาแบบไม่มีคนของเราอ่ะคนเยอะไหม
คนของเราน่าจะอยู่
โทรหาตั้งแต่เมื่อคืน ไม่มีรับก็บอกว่าจะมานี่ จะเอารถไปคนเดียวไหม อือหือ
ไหน
แล้วไม่มีใครมารอหนูเลยเนี่ยแล้วหนูมาถึงแล้วเขาจะด่าหนูเนี่ย
เอามาถึงก่อนก็ดีแล้วไง
อะไรนะ
ใช่
ใช่
ดีแล้วแหละมาเร็วๆอ่ะ
มาเร็วตลอดใครไปปล่อยข่าวว่ามาช้าโดนด่าโคตรตลกเลยอะโจ๊ก ฟังแล้วอะไร
ใครมาใครไม่มาช้า
มาไม่หาเขานัดพี่กี่โมงนัดหนูกี่โมงคนละเวลากัน
งาน งานบริจาคโลหิตมากี่โมง
เขานัด11 โมง
เอ้าเหรอ
อืมวันนั้นนะ11 โมง
น่ะเห็นไหม เนี่ยไม่รู้เราอ่ะ เขานัดหนู11 โมง เขานัดพี่นัดหนูคนละเวลากันรู้ยัง
ได้คำตอบยัง
ก็น่าจะรู้ตอนที่น้ำบอกเมื่อกี้
บอกแล้วหนูไม่เคยมาช้าแต่เขาบอกเปลี่ยนเวลา
เออ แล้วหนูทำไมต้องรีบวิ่งอ่ะ
พี่เขาไปรับไง รถมันติด
ร้อนแดดใช่ปะ
มันแบบ เหมือนมันไปเลี้ยวเข้าตรงสภาอะไร ไปเลี้ยวผิดไปสองรอบอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยอะไรวะ แต่จริงๆเราเห็นเอ็มขึ้นเวทีอะเราก็ลืมว่าช้าแล้วจริงๆเขานัด11 โมง
ให้เปิ้ลลงบ้านก่อน
สบาย
พี่เซ็กซี่ยัง เอารูปนี้ก็ได้
ไม่ทำเซลฟี่ตอนนี้ก็ไม่ไหว
โหไม่เคยสายพูดเลยพี่โพส
เนี่ยรูปนั้นลงบ้านมาถึงแล้วรูปไหนดี
สายอย่างมากก็ 12 นาที
<laughs>
เฮ้ย
เออ11ได้ไหม
ใช่ไหมของหนูอะ
มาแล้ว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 
ตูม
ชื่อใครใครชื่อแก้วคุณแก้วมณีอ่ะ
มามา
อันนี้ของพี่พศปะหรือว่าของอีกอันหนึ่ง
รวมกันรวมกัน
ใช่ไหม
คนอื่นเขาใส่จนซีดแล้ว
แล้ว
เห็นไหมพอไม่ได้นัดกันนะ
ใครเดี๋ยวนะเอาใหม่นะใครไม่ได้เขียนบ้านเลขที่
เอาเราไม่มีชื่อพี่อ่ะ ไม่เราไม่มีชื่อด้วยมีนามสกุลอย่างเดียวเออ
ไอ้ตัวเองอ่ะเขียนไม่เต็มไง
เอาก๊อปปี้ให้น้องดูซิ ซีซีอ่ะ และคนเขียนจากใครเขียนจากหน้าซองเขียนเองปะ
เขาดิทำไมอ่ะ
แล้วไม่มีที่อยู่ไม่เอะใจอะไรเลย
พี่หนูเขียนกี่อัน
เออ
เราอยากได้เสื้อมากอะแต่นักก้อยว่าไม่มีไซส์เราหรอก
ก็ซื้อสองตัวมาเย็บไง
พี่ยังได้สองตัวสีเดียวกันเลยแม่ค้าจัดให้มันไม่มีอีกสีนึงแม่ค้าก็ยัดมา
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ให้อะไรเงี้ย
โอ้ยบังคับ
เอามาครับซื้อ
ไม่หรอกก็โอเคเพราะว่ามีคนจะเอาเพราะพี่ซื้อสีดำที่งานละ
ใหญ่สุด XL ใช่ไหม
ใหญ่สุด บ้า 2XL ดิ
ก็วันนั้นคอนมันไม่มีอ่ะ
มันหมดไง
เออเฮ้ยเออดีอ่ะ
free size อ่ะ
ลิมิ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนจะเอาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
limited
เอาแค่แบบเป็นรุ่น limited free size
อุ้ย
หนูอิ่มแล้วอะ
ก็พอดิอิ่มอ่ะ
ไม่หรอกมันยังเช้าอยู่กระเพาะยังไม่ตื่น
อุ้ยยอมยอมอะค่ะ
ถึงจะบ้า ถามว่าทำอะไรถ่ายไหม พิซซ่ากิน อุ้ยเบอร์ ไม่เป็กเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าเราขี้เกียจเราก็ติดรถที่เราไปออกข้างนอกอุ้ยแต่ว่า ไม่ เออมันต้องวนไปอย่างนี้ไง
ดูน้ำกินแล้วหิวข้าวอ่ะ
กินแล้วอร่อย
ไม่เอา
เฮ้ย
กินแล้ว
นี่ไง อันนี้ของเรา
อันนี้ของเราอันนี้ของน้ำอันนี้ของ
อะไรของน้ำ
น้ำกินชิคเก้นแฟงไหม
แล้วเรา เลขซื้อ
เอาจริง แล้วมันต่างยังไงอ่ะ
โอ้ยมันดูดีกว่า
เอาดูดีกว่า เอาดูดีกว่า
เอาอะไรอ่ะ
เวียนนา
มันต่างยังไงอ่ะ
อันนั้นมันกรอบไง
แล้วมันเป็นแป้งกรอบอันนี้มัน
อ๋อ
ของเขาก็มีนะ
อันนี้มันคือไส้กรอก
present
อันนั้นแหละตอนนั้นอ่ะ
มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก นะ เดี๋ยวกันหนูยังแยกไม่ออก เฮ้ยอยากกินอีกอะแต่อิ่มแล้วอ่ะ
แล้วก็พอก่อน
บอกนะบอกนะ
กินกับเยอะๆกินข้าวน้อยๆ
ไม่ชอบกินกับชอบกินข้าว
กินต่อ
อืม
ไม่เห็นชอบกินข้าวเลย
แล้วทำไมแกไซส์อย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
มันไม่กินขนมปังด้วยนะ
ฮะ
ไม่กินขนมปังเลยนะ
เอาแล้วมันจะมาใหญ่ได้
กินทุกอย่างที่ไม่ใช่อันนั้นอะ
กินลูกโป่ง
คนไปละ
แล้วกินแป้งกินอะไรบ้าง พวกแป้งทอดอะไร
พิซซ่าไม่กินเลย
จริงเหรอ แต่เขาไม่ชอบกินพิซซ่าเขาชอบกินขนมปัง
ไม่เราต้องลงไปก่อน stop motion
ขนมปังแม่งไม่อร่อยเลย
เออใช่
แต่กินแบบกินข้าว
ข้าวกิน
ต้องกินข้าวมาก
เราเชื่อ นึกว่าจะแปลงร่าง นึกว่ากินอยู่จะแปลงร่าง
คนยืนขั้นที่สองพี่นี่แหละเขาสอง
ทำไมอ่ะ
พี่จะได้นั่ง
ใช่
ฮะ พอแล้วนะ
อืม
หนูก็กินดิ เขาเอา
มันทุกอย่างจะปริ้นออกมาตาก็จะปริ้น
ใช่แล้วนี่
เหมือนทุกอย่างจะปริ้นออกมา
แกล้งน้องตลอด
น้ำขอท่ากินข้าวสวยๆสักคำ
ไอ้ด้ากลับบ้าน
น้ำบอกไม่ได้มันต้อง
ไว้ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทีนี้เห็นเริ่มมาดิ
เฮ้ยเอาเทเลอร์กลับบ้าน
อ้าว
เฮ้ย เปิดแฟลชก่อน
เขาต้องทำข้างในใหม่แน่เลยอ่ะ
เหมือนน้ำไม่ได้มาแล้ว2 ปี
ใช่
แป้งโบ๊ท หมีลูกขาวมาก
อยู่ตรงไหนวันนี้เราหาเรื่องลำบากมากเลย
เป็นไรลวงอะไร
มองแรง
มองแรงทุกรูปอ่ะ
วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเอ็ก
ลูกหมี
ไม่โอเคนะ
ดูขำดิ
ทำอะไรกำลังเรื่องลูกหาลงอยู่
ดูดิดูดิ แบบสุดแล้วอ่ะชีวิต
เรามียิ่งกว่านั้นเรามียิ่งกว่านั้น
มันเหมือนเป็นกิฟต์อะ
เราถ่ายดู
ไม่นะยังไม่เห็นอีกรูปหนึ่ง
ดีไหมดี
กินล้ออ่ะ
แล้วก็ต้องกิน
ถ่าย10ใช้ได้0
ผลไม้ตอบได้ต้องตอบได้ของหวาน
ถ่าย100ใช้ได้
เอาชอบกินผลไม้อะไรอ่ะ
แชมพู
ทุกอย่าง ทุเรียน
อิว
อย่าพูดถึงแค่พูดถึงก็ใช้ได้มาก
เป็นตะลูก็ชอบ
มันไม่ค่อยมีหวานหวานไง
เออมันหาหวานหวานยาก
นอกจากเมลอนต้องซื้อในห้าง
ขอเขาชิมก่อน
ไม่ได้หนูว่าเมลอนกับแคนตาลูปไม่เห็นต่างกันเลย
ต่าง
ต่างแค่สี
อย่าคราวหน้าจะซื้อมาให้ จะได้รู้ว่ามันต่างจริง
หลับตาแล้วกินนะ
ได้ เอาแตงไทยไหม
เออแตงไทยมาต่างยังไงอะ
โอ้โหแตงไทยคนละเรื่องเลย
มันก็หวานหวานเหมือนกันใช่ปะ
แต่เนื้อไม่เหมือนกันรสชาติก็กลิ่น
วันหลังต้องซื้อมาให้ลองมา สามอย่าง
กินไม่เคยกินเหรอ
ก็จำไม่ได้ว่ากินอะไรอ่ะ ก็รู้แค่ว่ามันเป็นการแคนตาลูปสีเขียวแคนตาลูปสีส้ม
ไม่แตงไทยอ่ะ
ก็ไม่รู้บางทีอาจจะเคยกินแล้วมั้ง ก็คือแคนตาลูปสีเขียวกับสีส้ม
บ้าเหรอ
น้ำต้องห้ามพี่ลี่ลงลูกอ่ะแต่ละลูกน้ำแบบ
พี่เขื่อนบอกว่าเมลอนลูกละเป็นหมื่นเลยอะ
ใครบอกนะ
ฮะ
ใครนะ
พี่เขื่อน ตอนนี้พี่เขื่อนพูดอะไรก็เชื่อหมด ชอบหลงชอบหลอก เอาพี่เขื่อนเป็นอะไรที่แบบว่า นางสามารถพูดให้จริงได้อะ เป็นคนพูดเก่งอะ
ไม่เป็นไรเนี่ยน้องยังมีอันนี้อยู่พันอยู่
นะ
ให้นอนลงไป
เหลืออีกเยอะไหม
ฮะ หนูไม่รู้เนี่ยใครมาบ้างอะ
ไม่ใช่ถ่ายละครเหลืออีกเยอะไหม
2 อาทิตย์
เหรอ
ควรจะจบได้แล้วอ่ะถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วอ่ะ
แต่พี่รู้ว่ามีใครมามั่งวันเนี้ย
มาเนี่ยเหรอ ที่นี้มาบ้างไม่มาหรอ มาเหรอ เอารถมาจอดที่นี่นะ
มาส่งสิ
ฮะ
ก็มีคนมาส่งสิ
ใครมาส่งอ่ะ ที่นี่มีแฟนยัง
ไปถามเขาสิมาถามพี่ทำไมล่ะ
แหม
แล้วน้ำมีแฟนยังไง
อุ้ย
เอ้ย
แล้ว
เขียว
งงงง ฮะ
กลับบ้านไปดีกว่า ตกโดนลงบ่อ
เอาพี่เคยลองหนูเรื่องไอ้เมอร์ด้วยอะ ไอ้ไข้หวัดเมอร์นะเรื่องอันตรายนะคนไทยอะโจมตีเฉยๆเพราะว่า ประเทศเกาหลีได้เงินจากไทยไปเยอะคนไทยก็เลยโจมตีกูว่าเชื่อ